OralB MD ยี่สิบ นะครับ เป็นเครื่องฉีดล้างทำความสะอาดช่องปากนะครับ ระบบออกซิเจนนะครับทำความสะอาด ฟัน ซอกฟันของเราด้วยระบบออกซิเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะครับ
เมาเสียงนี่นะ
ตัวนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น ถังน้ำนะครับ ใส่น้ำได้หกร้อยมิลลิลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ตัวเครื่องนะครับ ตัว หัวพ่นนะครับ เปิดปิดนะครับ มี หัวฉีดพ่นให้สี่หัวนะครับ ในกล่องนะครับ ปลั๊กไฟเป็นปลั๊กไฟขาคู่นะครับ สามารถใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยยี่สิบ บ้านเราได้เลยนะครับ ใช้เอาไปใช้ได้ทั่วโลกเลย ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์เปิดปิดเครื่องแล้วก็ตัวปรับแรงดันน้ำนะครับ ข้างๆขวามือ แล้วก็มีเป็นคู่มือนะครับ มีภาษาอังกฤษนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้